เจ้าที่เจ้าทาง ให้มันมัน มีหน้า
แต่ก็ยังบ่ทันได้เห็นขึ้นเลยครับ
เขามา
หาเที่ยวที่แล้วนี่มันขึ้นเห็นเลยเด้
ทักทายครับผม เบ็ดลงน้ำปลายังบ้านเขาอยู่ครับผม
มาผ่านเบ็ดเฮาอยู่ทางหน้า
นั่น
นั่นน่ะ
ขั้นเก่าบ่เลย คือ เออ หืม
ติดนี่ครับผมว่ามันสิบ่ได้พักกันอยู่แล้ว
สวัสดีครับ ผมนวุฒิจากช่อง Prawut Channel ครับผม มื้อนี้นวุฒิก็มาออกหมายอยู่ที่ คลองพระองค์เจ้าครับผม มื้อนี้ก็ออกหมายนำกันกับแซมไดเวอร์สองคนคือเก่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบ็ดลงน้ำไม้แรกเสร็จ9:30ครับผม หมายนี่ก็อยู่เขตหลวงแพ่งจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม เอามารอลุ้นรอติดตามนำกันว่ามื้อนี้นวุฒินาแซมสิมีแต้มมีผลงานบ่ครับ สายล่ะครับผม
มัน
มีหน้า
หลาย
แต่ก็ยังบ่ทันได้เห็นขึ้นเลยนะครับ
เขามา
มาแถวที่แล้วนี่มันขึ้นเห็นเลยเด้
ทักทายครับผม
เอาอันนั้นเด้อ มาปกติกินเขาเอาเดือด มาผ่านเบ็ดเราอยู่ทางหน้า
นั่น
นั่นนั่นนั่น
ขั้นเก่าบ่ล่ะ
ตะเพียนนะ
ขั้นเออ
ตะเพียนนะกินแล้วติดแล้ว
อยู่บ่ สิบ่อยู่ดอกบ่
มันเป็นนี่นี่ติดตอดตัก พวกเรียนดีๆตรงนี้มีตก
เอาแวะ
นั่นน่ะเอากินแล้ว
นั่นอยู่ดอกบ่
ผักตกไม้
อยู่บ่
คือเนี่ยวะ
อยู่บ่ บ่อยู่บ่
คืออะไรบ้างคืออะไร
เออว่าแต่มันตอดแน่แล้ว
ไปว่าคันนี้คันมีต่อดีใจหมดบ่โดน
เบ็ดลงน้ำป่ายังบ้านเขาอยู่ครับผม มีผักตบลอยมากวน ไหลยาวเลยครับ โอ้อยู่ข้างหน้ากำลังสิลงไหลลงมาอีก แถวสะพานนี่ยังยาวเลย เอาช่วงรอปลาเขา
น้ำลายเสีย
กินข้าวทาครับผม ข้าวเช้า 10:30กินข้าวเช้า ได้ยังกินเท่ามื้อเนี่ยแซ่บเลยเว้ย
ลาบส้มตำลาบ
โอ้ตำบักหุ่ง ลาบ นี่ยังหัวเงี้ยตัวนี้ หมูทอดเนื้อทอด
เอา สามอันพุ่นบ่ผมกูหยิบสองอันนึง
เอามากินข้าวนำกันครับผม
มาครับกินข้าว
ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ให้มัน
ความตรงนั้นเลย จำคง
ขั้นสาม เฮ้ย อยู่ปะ
ปลากระมังก็น่ะ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้ยตัวงามเลย
สองตัวพุ่น
มีตัวน้อยไหมอีกติดมานำ
ตำนี่ปลากายพอดีด้วยเนี่ย คันมันมีปลากาย
มาแล้วครับผม นี่ถือว่าแต้มแรกครับ ก้อนหนากับเขามาสี่หาตัวแต่ว่ามีแต่ตะเพียนน้อยก็เลยเอาทิ้งครับผม นับตัวนี้เลยแต้มแรก ตัวงามครับผม ก้อนหนาก็มีผักตบไหลพันไปหลายแล้วครับ นี่ก็เริ่มทยอยไหลลงมาอีกแล้ว ปลาตะเพียนเขาอีกครับผม บ่เห็นตอนปลาดึงครับ ตะเพียนใส่งามครับผม พอดีมีผักตบ ไหลมากวนกันเลยเอาเบ็ดจุ่มน้ำไว้ครับผม
เป็นพันนกเลยเด้ ไปบีบดอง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  โอ้ย ใส่สะพานลงไปกับบักหลายเลย
ผักตบไหลมาบ่หยุดเลยครับผม เป็นทางเงาเลย
ครับมีกุ้ยช่ายไส้ถั่วเหลืองนะครับ มีขนมกุ้ยช่ายไส้มันแก้ว วันนี้มีขนมกุ้ยช่ายไส้หน่อไม้นะครับ ขนมกุ้ยช่ายของตลาดภู ขนมกุ้ยช่ายของตลาดภูแท้ๆเจ้าเก่ามาแล้วครับ
ครับผม ตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้วครับผม นวุฒินาแซมกับพากันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยครับ เอามาเบิ่งผลงานครับผม
เต็มกระชังเลย
เนี่ย ผลงานมื้อนี้ครับผม
ปล่อยบ่
ปลาตะเพียน
สี่ตัว
4 แต้มครับผม ใส่งาม4 แต้มมื้อนี้เงียบปลาบ่ค่อยเข้าครับผมแถมผักตบกะ ลอยกวนตลอดครับ
ไปแล้ว
4 แต้มนี่ปลาที่ได้
ปล่อย
นวุฒิกับนาแซมก็ว่าสิปล่อยครับผม เอาไปก็สิ พ่อกระเทินครับ เอา4 ตัวนี้มื้อนี้รอดครับผม พิกัดหมาย เดี๋ยวนวุฒิก็สิปักหมุดแผนที่ไว้ใต้คลิปคือเก่าครับผม ผมกับแซมไดเวอร์ก็ ขอลาละครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นวุฒินะแซมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ